โทษทีนะมึงรถโคตรติดเลยอะไม่ได้ผิดเพราะกูนะผิดเพราะรถติด
มึงแต่งหน้าใช่ไหม
ทำไมวะแต่งหน้าไม่ได้หรอ
มาแค่นี้เองแต่งหน้าทำไม
เอ้าก็ขอสวยหน่อยดิ
โอ้ช่างมันช่างมัน
อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่านี่นี่นี่มีอะไรให้ด้วยจ้า นี่ Happy Birthday นะจ๊ะ
นี่มันเมื่อไหร่แล้วเนี่ย มึงเก็บไว้อีกเหรอ
ก็ปีนี้กูไม่รู้จะเอาอะไรให้มึงอะแล้วกูก็หาเจอพอดี
เออขอบใจ ไป
แล้วนี่มึงชวนกูมาทำไมอะ
ก็เดินเล่น
ว่างมากเหรอมึงอะ ชีทที่กูสรุปให้อะอ่านยัง จะสอบแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยกลับไปอ่าน
แล้วน้องแยมที่มึงให้กูไปขอเฟซอะเป็นไงมั่ง
น้องเขาตอบกูช้ากูเลยเท
หล่อตายมึงอะ เดี๋ยวมึงก็มาร้องไห้ให้กูปลอบเหมือนน้องเนยอีกอะ
หยุดพูดไปเลยมึงอะ
อ่ะคืองี้ On this day เมื่อ2 ปีที่แล้วอ่ะใครไม่รู้เอาช็อกโกแลตมาให้กู แปะไว้กับ Post-it ใบหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้ว่าใครว่ะแต่ช็อกโกแลตโคตรอร่อยเลยนะเว้ยกูหาซื้อที่ไหนไม่ได้อ่ะ แต่กูว่าที่นี่มี
2 ปีเนี่ยนะมึงนี่ก็เพ้อเจ้อเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะเอานมไปกินแทนก่อนไป
แหมกูก็เห็นมึงแชร์เหมือนกันเถอะ ทำมาพูด
ยุ่ง แล้วมันจะมีเหรอวะไอ้ขนมที่มึงตามหา เอ้า มองอะไรของมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นน้องคณะเราปะวะ
เออ น้องมิงมั้งถ้าจำไม่ผิดอะ ทำไมวะ
ผ้าคาดผม ติดกิฟ ต่างหูวงกลม มีลักยิ้ม ชัด
เพอเจอ
งั้นเดี๋ยวกูมา น้องมิ้งหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะพี่นนท์ปะคะที่เล่นบาส
ใช่พี่เอง
แล้วพี่มาซื้ออะไรเหรอคะ
อ๋อพี่ก็มาซื้อพวก ช็อกโกแลต
โทษนะครับ คือผม
ค่ะแล้ว พี่มาซื้ออะไรนะคะ
คือ พี่อยากรู้ว่า ช็อกโกแลตที่ให้ก่อนแข่งบาสเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ จนถึงตอนนี้พี่ก็ยังอยากกินอยู่เลยอะ แล้วพี่ก็มีอะไรอยากบอกกับน้องมิ้งว่า
เฮ้ยพี่ ขอบคุณมากนะคะเนี่ยหนูกำลังตามหาอยู่พอดีเลยอะแฟนหนูอะชอบมากเลยพี่ ขอบคุณมากๆนะพี่ขอบคุณจริงค่ะ
อ้าว ได้มาแล้วนี่
ช็อกโกแลตเหรอ
แห้วอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไร มึงก็เอาของขวัญที่กูให้อ่ะไปปลอบใจก่อนแล้วกันเนาะ กูหิวแล้วว่ะไปหาอะไรกินกัน แต่ว่ามึงเลี้ยงนะ
เอาเฮ้ยกูยังไม่ได้กดตังค์
แล้วกินอะไรดีอ่ะ มึงดูอะไรอ่ะ
เมื่อ2 ปีที่แล้วมึงเป็นคนเอา
กูทำไม โอ๊ยไปเหอะแล้ว กูหิวแล้ว
เดี๋ยว ทำไมไม่บอกกูอะ
กูก็บอกมึงตลอดอะ แค่กูไม่ได้พูด มึงให้กูทำไมอ่ะ
เรื่องบางเรื่องอะ ไม่ต้องพูดก็ได้ปะ
ก๊อปกูมึงอ่ะ นิสัย
เริ่มก่อน
ตีตีตีด้วยนี้เลยเดี๋ยวก่อน อะไรยิ้มอะไร